ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็มาอยู่กับสาวนักบินกองทัพกับ skin กุญแจสารพัดประโยชน์นะจ๊ะสารพัดประโยชน์แบบใดเอ่ยฉันมอง skin นี้ skin แรกก็คือเฮ้ยสาวดรัมเมเยอร์นี่ดรัมเมเยอร์โรงเรียนแต่แรกแตกตึงแตกตึงอ่ะทุกคนแบบ oh my gosh oh my god skin fierce girl แบบฉันชอบตรงหมวกมันเหมือนแบบสาวดรัมเมเยอร์อ่ะทุกคนแบบโห สุดองค์ทรงเครื่องแบบคือได้เลยก็คือแบบสามารถไปเดินขบวนโรงเรียนได้เลยค่ะเออฉ่ำๆใครอยากได้ skin นี้ก็อย่าลืมไปเปิดกันนะจ๊ะทุกคนเนาะก็คือมันอยู่ในตู้แล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะไปแล้วมั้งตู้เนี้ยเออก็คือถ้าใครอยากแล้วก็อย่าลืมไปเติมกับร้านพ่อมด Clever Pay นะจ๊ะถ้าไม่มีกระดุมหรือหลอดไฟเหลือเปิดแล้วเนาะเออถ้ายังไม่ได้ skin กันก็อย่าลืมไปเติมกันนะจ๊ะถ้าอยากได้จริงๆเออ เดี๋ยวเราไปแนะนำร้านก่อนไปดู gameplay ดีกว่าทุกคนว่า skin สาวดรัมเมเยอร์โรงเรียนจะเลิศขนาดไหนไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย และการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน Oh my god คลิกเลยที่ cleverpaygame dot com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้ม และยังมีกิจกรรมเฉลิมฉลอง หนึ่งแสนไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่า หนึ่งแสน บาท Oh my god และยังมีโค้ดพิเศษจากช่องเรา CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใส่กันนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay Oh my god ทุกคนอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ Oh my god โอเคแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนกับ skin <laughs> สาวอันดรัมเมเยอร์โรงเรียนเออก็คือ skin skin คือสวยมากฉันชอบผมเวอร์ผมมันแบบเอ้ยผิวจังเลยอะไรแบบเนี้ยเออชอบมากแล้วแบบแต่ชุดก็คือแอบ <laughs> พูดได้ไหมพี่จี้เออก็คือพังก็แพ้ไปก่อนก็คือชุดก็สวยแหละเออแต่ฉันแบบองค์ประกอบตรงใบหน้าคือแบบดรัมเมเยอร์โรงเรียนค่ะใครมองเป็นยังไงก็ช่างกุญแจอันกุญแจสารพัดประโยงประโยชน์อะไรก็ช่างเออโดเรมงเรมอนอะไรก็แล้วแต่จ้าแต่ฉันมองเป็นดรัมเมเยอร์สาวอ่ะเออแบบฉ่ำเกินค่ะวิพีอยู่ใกล้เชียร์ลีดเดอร์น้องเชียร์ลีดเดอร์ค่ะถ้าน้องล้มพี่จะไม่ปั่นนะคะเพราะพี่ปั่นช้า พี่ <laughs> จะไปเดินเล่น <laughs> ฉ่ำเกินตัวนางมันปั่นช้าตอนเพื่อนนั่งเก้าอี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบปั่นนะคะแล้วก็รีบไปซับเพื่อนตอนนี้คือต้องเร่งปั่นนะคะหวังว่าน้องเชียร์ลีดเดอร์จะไม่ตายห่าเร็วๆนะคะเออเราก็ปั่นไปก่อนเลย
ฉ่ำๆเลย เออ นี่ skin สวยนะเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ด้วยอะทุกคนก็ก็บอกบอกกันอุ้ยโดนน้องโดนน้องโดนแล้วละน้องโดนแล้วน้องซิโดนแล้วอีกไม่นานก็น่าจะขิดนะคะ พี่เพิ่งปั่นได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ น้องอย่าเพิ่งขิด เออ ว่าด้วย skin น้องทุกคนเดี๋ยวนี้ก็คือ skin ม่วงคือสวยกันมากเลยอะแบบอ้ skin ม่วงมันสวยกันแล้วอะเดี๋ยวนะก็คือแบบ skin ทองบาง skin ก็คือแบบสู้ไม่ได้จริงๆเหมือนคลิปที่คลิปไหนไม่รู้ที่พูดไปคลิปที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้คลิปอะไรก็ไม่รู้อุ้ยน้องตายแล้ว เออตายแล้วไซเดอร์ตายห่าแล้ว พี่ปั่นช้าพี่ไม่ปั่นแล้วนะคะน้อง พี่จะไปเดินเล่น <laughs> พี่จะไปเดินเล่นพี่จะไม่ปั่นนะคะถ้าน้องนั่งเก้าอี้ skin มันสวยอ่ะ มันมีแบบเอฟฟงเอฟเฟกต์อะเดี๋ยวนี้ เออเดี๋ยวเราก็ปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนอุ้ยทหารรับจ้างอยู่ตรงนั้นทหารรับจ้างอยู่ตรงนั้นเราก็ปั่นให้เสร็จไปเลย อีกนิดเดียวเอง โอเคช่ำๆตรงนี้มีทนาย โอเค เราจะไปช่วยกันค่ะสองคนให้ทนายดำเนินเครื่องไปเลยค่ะ เออ นี่ ปิ้วปิ้ว ทนายปั่นไปเลยนะคะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ให้ พี่ให้คนเดียว <laughs> ว้ายเราก็มาค่ะ มาแล้วจ้าอุ้ยเพื่อนดึงอะไรมีไทยด้วย นางไงคะมาดักยิงมาดักยิงมาดักยิงกระเทยกระเทยกระเทยกวาง เออ ยังไงคะพี่อ่ะเป็นดัมเมเยอร์โรงเรียนนะคะน้องน้องแค่เซียนเดอร์อย่ามามั่น ปีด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 อะไรอ่ะตายแน่ไม่น่ารอดแล้วมั้งน่ะ ไม่น่ารอดแล้วมั้งฮุกสิกวางฮุกมันมา เดี๋ยวเราแอบกันแอบแอบคาแอบคานาตาชาโรมานอฟค่ะเออค่อยๆไปอุ้ยมันบิงเอาเลยอ่ะทุกคน มันบิงเอาเพื่อนเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยมีกำดักตรงนี้โอ้ my god ทุกคน เพื่อนเพื่อนตายห่าแน่เลยตรงเนี้ยอู้ยังไงคะไม่ไม่น่ารอดนะคะ ตรงเนี้ยเออ ทุกคนว่ามันเดินไปได้ไหมตรงเนี้ยมันห่างนิดเดียวเองว้าย ว้าย ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะ อย่าทำอะไรกันเลยพี่ซีอย่าทำอะไรกันเลยโอ้ยอย่าทำร้ายกัน มันกลัวปืนอะไรขนาดนั้นนายแค่อุ้มอุ้มไปให้ฉันยิงก็จบแล้ว ฉันเป็นเสียฉันเป็นว้าว ฉันเป็นฉันเป็นอันนี้นะฉันไม่อยากใส่ปืนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออมันชาร์จเตียวโอ้ยลุกเออแบบนั้นแหละสวยสวยฉันจะเป็นผู้เสียสละเองหนีไปอีนางเชียร์ลีดเดอร์ ว้ายจะตายห่าไม่เดียวมึงก็คือแบบมันห่างกันเป็นคืบแบบมันควรผ่านได้ไหมมึงก็คือแบบดูดกันเป็นหลุมดำเลยค่ะ จะไปยิงให้เพื่อนอีดอกตลกมาก ทำทำ กวางนี่ก็วางอะไรนักหนาน่ะแพทหน้ามึงเจอแน่โดน nerf แล้วมึงมีกำดักแค่สองอันต้นเกมแล้วก็ cooldown ไปเลยค่ะหกสิบวิค่ะมึงไม่ต้องวางค่ะก็คือเกมหนึ่งวางได้แค่สามอันเท่านั้นค่ะหนูไม่สามารถวางได้เยอะเหมือนตอนนี้แล้วนะคะเตรียมตัวเลยกวางเก่งนักสมัยโดน nerf ไปเลยเออ patch หน้ากระนางก็จะโดน nerf แล้วฉันก็จะดีใจเออฉันเบื่อมากฉันเจออีพวกนี้เยอะมากว้ายว้ายว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยดึงเก้าอี้สวยสวยค่ะสวยไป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 ได้อีกค่ะไปได้อีกค่ะไป go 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 ให้บล็อกสวยบล็อกสวยฉันไปก่อนนะไปเลย อยู่ตรงนี้เองอย่าดึงฉันนะโอ้ยมันมันจะดึงไหมทุกคนมันจะดึงไหม โอ้ยโอ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนผู้ล่าเปลี่ยนมันไปเอาเครื่องอ้ายมันไปเอาเครื่องใครปั่นน่ะโอ้ my god อุ้ยแล้วก็มีกำดักตรงนี้อีกโอ้ยอีบ้าจะบ้าตายกำดักเยอะแยะอะไรขนาดนั้น อุ้ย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 ยังไงคะสถานการณ์น่าเหลือเชื่อโอ้ my god โอ้โอ้โอ้ยโดนตีอุ้ยโดนกำดักโอ้ยอย่าจุดนะอย่าจุดอ้ายอีเซียลิเดอร์อีบ้ามึงเป็นบ้าเหรอเพื่อนโดนกำดักไปสุดอ่ะโอ้ย ว้ายฉันโดนต่อเลยเนี่ยเอ้ยกูตายค่ะไม่เหลือรอดแล้วไปไม่รอดแล้วโอ้โหโอ้ตรงเนี้ยมันไม่ควร มันไม่ควรมีค่ะยิงแม่งเลยเออไปรอดค่ะเออตายห่ากันให้หมดค่ะไม่ต้องอยู่แล้ว <laughs> นอยเวอร์เพื่อนโดนกำดักสุดเครื่องแต่นางขอโทษแล้ว ฉันไม่ให้อภัยหรอกนะคนที่ทำฉันตายอ่ะเออฉันไม่ให้อภัย นอยเวอร์นอยมากแม่ดูสิแกแค่เป็นนางเซียลีเดอร์เธอจะมาสู้อะไรกับดรัมเมเยอร์โรงเรียนคะ ฉันต้องรอดสิทำไมฉันต้องมาอยู่จุดๆนี้ดอกโอ้โหดรัมเมเยอร์โรงเรียนตายห่าอะไรปืนก็ยิงอะไรก็ไม่รู้ ตลกโดนกำดักหนีบขาอีกโอ้ยชีวิตเหนื่อย นอยค่ะตายหาหมดแล้วไปไม่รอดแล้วกดยอมแพ้กลัวไหม อืมจะยอมแพ้ไปเลยนอยเวอร์ ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god คือตลกมากทุกคนก็คือจะไปรอยิงปืนให้เพื่อน คิดว่าแบบมึงตรงนั้นมันไม่ควรโดนด้วยซ้ำมันสามารถโดนรอดไปได้นะขาก็เล็กๆเองแต่อีห่ากำดักดูดค่ะงับขาโดนตบหลังแอ่นค่ะไม่ได้ยิงปืนให้เพื่อนซ้ำเลย เออแล้วก็แบบสุดคือคืออภินิหารเวอร์ก็คือเพื่อนโดนกับดักงับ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 จุดเครื่องแอนตายห่าหมดค่ะไม่มีใครรอดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายเออคลิปนี้ก็คือสนุกสุดๆ